จะจ่ายไหมคูณ5เนี่ย มา 25 บาทสวยว่าไงต่อลูกพี่ อันนี้มา 5 บาทต่อคูณสวยว่ะ มา 5 บาทว่าไง นี่ดอกเดียวต่อคูณสวยอะครับคูณ8เงินรางวัลก็โตมาดิครับ มาให้320สวยว่ะเงินรางวัลก็โตนะจ๊ะ
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะนั่นก็คือยาอาคมนั่นเองนะจ๊ะมาขอเริ่มเลยละกันวันนี้พังงบมาเบาๆนะ550 บาทนะจ๊ะ ตกโดย bet 10เลยละกันนะไหลนอกยาวๆเลยดีกว่าสัก10หมุน10หมุนไปก่อน มาให้มันรู้ไปกำไรหรือว่ากำหมัดลูกพี่มา5 บาทว่าไงต่อจ๊ะ ว่าไงต่อ อันนี้แน่มา5 บาทยังไงลูกพี่ดอกนี้โอ้โหสวยโอ้โหไม่ลงว่ะลูกพี่ นี่ดอกนี้รับไม่จ่ายดีครับดอกนี้ล่ะลูกพี่ขอหน่อยอันนี้แน่มา10 บาทได้หนา ดอกนี้ไม่ได้ว่ะมาแต่ดอกแรกดอกที่2โอ้โหเงียบปิ๊กไหลยาวๆเลยดีครับ นี้มา5 บาทยังไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้งไม่จ่ายดีครับ อีก3หมุนนะอันนี้10 บาทวะไงต่อลูกพี่ดอกนี้ป๊าบ ดอกแรกอะจ่ายแต่ดอกต่อไปไหลยาวๆครับลูกพี่บอกไว้ก่อน มา5 บาทวะไงต่อจ้าทีนี้ ไม่จ่ายแล้วว่ะ มารอบนี้ขอหมุนยาวๆไปเลย50หมุนนะลูกพี่นะ ให้มันรู้ไปเลยกำไรหรือว่ากำหมัดนะจ๊ะ มา10 บาทว่าไง นี้ไม่จ่ายดีครับ นี้มา5 บาทว่าไงต่อลูกพี่ อันนี้แน่ไม่จ่ายดีครับ ดอกนี้ล่ะครับไม่จ่ายโหมาหน่อยเถอะขอแหละ มาหน่อยเถอะถือว่าขอแหละ อันนี้แน่ไม่จ่ายครับ ว่าไงลูกพี่ดอกนี้มาคูณ5จะจ่ายไหมคูณ5เนี่ยมา25 บาทสวยว่าไงต่อลูกพี่ อันนี้มา5 บาทต่อคูณสวยว่ะ มา5 บาทว่าไง นี่ดอกเดียวต่อคูณสวยอะครับคูณ8เงินรางวัลก็โตมาดิครับมาให้320สวยว่ะเงินรางวัลก็โตนะจ๊ะงบมาน้อยแต่ได้มาเยอะนะบอกไว้ก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าดอกนี้มา7 บาทมาน้อยโอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องตัวคุณอะ เงินรางวัลก็โตของเราจะได้เท่าไหร่ดอกนี้ปึ้ง262 บาทนะสวย โอ้โห bet 10นะเนี่ยจ่ายแบบนี้เลยเหรอลูกพี่เกินไป bet 10นะเนี่ยมาดอกนี้มา5 บาทว้าไงต่อลูกพี่ นี่ฟรีเข้าเหรอ ลงเถอะเอ้ยไม่เข้าว่ะลูกพี่ก็คิดว่าจะเข้าแล้วฟรีเอ้ย นี่ไม่ลงครับดอกนี้ล่ะครับเปิ้งเข้าให้มา5 บาทว้าไงต่อลูกพี่ ไม่จ่ายว่ะ มา7 บาทว้าไงต่อ เอ้ยจ่ายแค่นี้เหรอ ดอกนี้มา5 บาทยังไงลูกพี่ อันนี้เนี่ยไม่จ่ายเลยดีครับ มาหน่อยเถอะขอแหละ มา7 บาทดอกนี้ว้าไงต่อลูกพี่ไม่จ่ายดีครับ ฟรีเข้าก็ดีนะฟรีเข้าไงเถอะมาดอกนี้12ตัวคูณโคตรหนักเลยว่ะ เกมนี้อ่ะมาคูณ23สวย ปึ้งเข้าให้287 บาทนะจ๊ะเงินรางวัลก้อนโตบอกแล้วว่าเว็บนี้ไม่ธรรมดานะพี่ๆนะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะที่รักจ๋า นี่มา7 บาทว่าไง โอ้โห7 บาทว่าสั้น นี่7 บาทตัวคูณว่าไงต่อ15 บาทได้ตัวคูณคูณ6ดอกนี้มาอีกแล้ว10 บาทคูณ8คูณ8ไปเลยดิครับดอกนี้ เอาเรื่องเอาจ่าว่ะ มา260นะจ๊ะลูกพี่ บอกแล้วว่าไม่ธรรมดามา12 บาทได้นะ อย่าบอกนะว่าฟรีข้าวว่ะลูกพี่ นี่แน่17 บาทสวย ฟรีลงเถอะขอแหละอย่าลีลาเลย4 ตัวไปเลยลูกพี่ของแท้ สวยมาก4 ตัว17หมุนว้าวไปเลยดิครับ อย่าไหลแบบนี้ใจคอไม่ค่อยดี มา5 บาทวางไงต่อลูกพี่ อันนี้มา5 บาทว่ะ ไม่จ่ายว่ะ จ่ายหน่อยเถอะขอแหละ เอ้ยไม่ค่อยจ่ายเลยอ่ะลูกพี่ ฟรีข้าวทั้งทีเอาเรื่องเอาจ่าหน่อยดิมา15 บาทต่อคูณ ลงอีกดิ นี่มา วางไงต่อลูกพี่ดอกนี้มาดิครับ12 บาทต่อคูณเอาเรื่องเอาจ๋า ต่อคูณเอาเรื่องเอาจ๋านะคะคูณ5ปึ้ง162 บาทถือว่าสวยอันนี้ไม่จ่ายดอกนี้มา7 บาทว่าไงลูกพี่ขอหน่อยอันนี้เนี่ยคูณ5ปึ้ง37 บาทนะจ๊ะ โอ้โหเหลืออีก6 หมุนเอาหน่อยดิ นะไม่จ่ายว่ะโอ้ยเนาะ ฟรีข้าวทั้งทีไม่เต็มกระดาน มา12 บาทคูณ7ดอกนี้ยังไงลูกพี่ มา5 บาทดีครับว่าไงต่อลูกพี่ นี่มาอีกแล้ว5 บาทต่อคูณเพิ่มไว้ดีดีครับโอ้โหพูดไม่ถูกแหละ มาคูณ9ดอกนี้ว้าว202 บาทนะจ๊ะเงินรางวัลก้อนโตมาก บอกแล้วว่าเว็บนี้ไม่ธรรมดานะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะเว็บดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเนอะบอกไว้ก่อนนะจ๊ะมาได้อีกคูณ9นี่67 บาทถือว่าสวยมาเงินรางวัลรวมจะได้เท่าไหร่โอ้โห475 บาทงบน้อยแต่มาเยอะนะมา ก็ได้กำไรมาเยอะแล้วว่ะพี่ๆมาขอสักอีกสองสามหมุนก็แล้วกัน อันนี้มา7 บาทว่าไงมาหมุนสุดท้ายขอหน่อยโอ้ยก็ได้กำไรมาเยอะแล้วนะพี่ๆนะเอ้ยเราก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะใครที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊ๆ